คณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมไทย ที่ต้องกำหนดทิศทางการดำเนินงาน และยุทธศาสตร์ในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้การบริหารงานในก้าวต่อไปของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ สามารถพัฒนากระบวนการยุติธรรมไทยให้เป็นประโยชน์และตอบสนองต่อความต้องการของสังคมประชาชนชาวไทย แผนแม่บทการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2556 ถึง 2559 เป็นกรอบทิศทางและแนวนโยบายในการบริหารงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม รวมถึงเป็นแนวทางความร่วมมือด้านกระบวนการยุติธรรม ระหว่างหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ทิศทางการดำเนินงานในระยะต่อไปของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ได้แก่ ส่งเสริมการป้องกันอาชญากรรมและลดการเกิดข้อพิพาท ส่งเสริมการประนอมข้อพิพาทและกระบวนการยุติธรรมทางเลือก เสริมสร้างการมีส่วนร่วมและบทบาทของภาคีการพัฒนาต่างๆ ประสานความร่วมมือและพัฒนาระบบงานยุติธรรม พัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการและการส่งเสริมคุณธรรม การพัฒนากระบวนการยุติธรรมไทยจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนไม่ได้ หากปราศจากความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ในการร่วมแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และอำนวยความยุติธรรมให้เกิดแก่สังคมไทยอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม